นางก็สิว่าของพญาเด็กเนาะ
Birthday. Happy birthday to you.
ประสานเสียง อุ้ยอุ้ยน้ำไหลใส่
เย้
ก็รอเอกสารอยู่
เอาถือเอา
อันนี้ของตัวเองย้อนหลังนะ
เอาไปกินบ้านได้ไหมครับ
ได้
ไม่ได้
ที่บ้านน้ำท่วมครับเค้กเข้าไม่ถึง
เค้กเข้าไม่ถึง
ขออนุญาตก่อนนะ
อันนี้แล้วเป็นไรเป็นไร
อันนี้เดี๋ยวพี่เน็กต่อเลย อันนี้ปัจจุบันด้วยนะ ปัจจุบันอันนี้วันนี้พี่เน็ก เออเร็วๆเลยนะ
อันนี้ทำอะไรชักแคชเชอร์
อันนี้ของพี่วันเกิดพี่เน็กเมื่อกี้
มาเกี่ยวของพี่ไก่
กินหัวไก่
กินน้ำกันโลด อันนี้จะเป็นของขวัญวันเกิดพี่ไก่นะ
แค่ลงในอันนี้น่ะ
เจ้าใส่ตรงไหน
เค้กวันเกิดพี่ไก่
ได้ไหม
เย้ปิดหน้าทำไม
ปิดเฉย
แต่คนนี้ชอบถ่ายมากเลยนะชอบถ่ายมาก
ถ่ายเลย
ไม่รู้ต้องถ่ายคนนี้ มันไส้
ไปถ่ายเค้ก
เหมียวเหมียวเอาเทียนอีกเหมียวเอา
แน่นอันนี้เขาเรียกว่าเค้กยัง
เค้กวันเกิดไง เหมียวเหมียวเอาเทียนใส่ตรงนี้อีกห้าก็ได้
เอาอีก
เออเอาดูตรงมุมด้านนู้น
อันนี้ก็จะมีผู้กำกับนะฮะ รอ อันน้องแนนน้องแนนน้องแนนธุรการ คนนี้เป็นคนที่แม่ เขาเป็นคนที่ไม่มางานใครง่ายๆนะ
พี่พงษ์มารอ
ตัวดี To you. อย่าเป่านะเว้ย
ขอบคุณมากครับ
เอออันนี้อย่าเผาพี่เน็กไม่ค่อยสบายอธิษฐาน
ขอให้
ขอให้พี่เปิ้ล
ขอให้คุณเปาทุกคนขอให้ร่ำรวยทุกคนครับผมขอบคุณครับ เปากันหรือยัง
ก็ได้ค่ะ
เจ้าภาพต้อง อะไร
เป่า
สวบ สวบก่อน
เจ้าภาพต้องสวบเป็นตัวอย่างก่อนสวบเป็นตัวอย่าง
เออไม่ใช่ ต้องสวบเป็นตัวอย่างก่อนตัว แข็งใหญ่ยาว
ขอให้มากกว่า2 นาที
เย้2 นาที600ก็ไม่เอา
2 นาที600ไม่เอา
ขอให้ได้เงินล้านไวๆนะคะ
สา ธุ
ขอให้ถูกลอตเตอรี่สักงวด
รางวัลที่หนึ่งเหรอ
สองตัว
สั่งงวดเอาหลายๆงวดได้ไหมเนี่ย
ไปพี่เน็คขอให้สุขภาพแข็งแรงไม่มีสีสุขครับผมไม่คิดเยอะไม่ติดลบมีแต่ติดบวก
เลี้ยงเราก็เริ่มได้เลย
เอาคุยเรื่องเลย
เชิญเข้าห้องเลยค่ะพี่เน็ค
จ้า
เอาเล่าไหมครับ
ไม่ต้องเล่าฟังอย่างเดียว
ไม่ต้องเล่าฟังมาเยอะแล้ว
ไม่ต้องเล่าเดี๋ยวผมฟังอย่างเดียว
ไม่ต้องเล่าฟังมาเยอะแล้วอีหยังค่ะ
อุ้ยมีของฉันด้วยเอ้ยย้อนหลังเนาะ
ย้อนหลัง
โอ้ happy
แล้วเวลาเกิดตัวเองอะลางาน
ก็
ไม่ใช่คนนิสัยไม่ดีไง
ไม่มาทำไปทำบุญ
ไปมีความสุขมาก happy happy
happy เลยพี่เน็คมาเร็วๆไม่ต้องสั่งอะไรไม่ต้องเล่าฟังอย่างเดียว